ต่อไปปลุกธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุมีกำลังมีเดชมีฤทธิ์ ให้มีพลังมหาศาล เราออกเสียงให้แรงๆหน่อยนะครับ สิทธิ
สิทธิ
ปาทาวี
ปะทาเว
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุดิน
ธาตุดิน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาปอ
อาโป
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
เตโช
เตโช
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วาโย
วาโย
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุลม
ธาตุลม
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโก
อาโป
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วิญญาโน
วิญญาโน
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
พุทธังกันตัง
พุทธังกันตัง
ธัมมังกันตัง
ธัมมังกันตัง
สังฆังกันตัง
สังฆังกันตัง
พุทธังรักษา
พุทธังรักษา
ธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
สังฆังรักษา
สังฆังรักษา
พระพุทธังอุด
พระพุทธังอุด
พระธัมมังอุด
พระธัมมังอุด
พระสังฆังอุด
พระสังฆังอุด
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระธรรมัง
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
พระพุทธังปิด
พระพุทธังปิด
พระธรรมังปิด
พระธรรมังปิด
พระสังฆังปิด
พระสังฆังปิด
พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์
พระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
พระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์
พระธรรมเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระธรรมัง
พระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์
พระสงฆ์เจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
สัพเพพุทธา
สัพเพพุทธา
ปลปัตตา
ภารปตา
ปัจเจกะ
ปัจเจกะ
นันจะ
นั่นจะ
ยังพลัง
ยังพลัง
อรหันตา
อรหันตา
นันจะ
นั่นจะ
เตเชนะ
เตเชนะ
รักขัง
รักขัง
พันธามิ
ทันดามิ
สัพพโส
สัพพโส